ฝันร้ายนะคะ อีกภาวะหนึ่งที่เจอได้ในเด็กที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงนะคะ วันนี้หมอไอซ์ในช่วงพบหมอพัฒนาการแอตตลาดนัดครอบครัว มีคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับภาวะนี้มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะคะว่าฝันร้ายส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของการนอนค่ะ อย่างเช่นอาจจะเจอเด็กๆมีภาวะนี้ได้ในช่วงก่อนจะรุ่งก่อนจะรุ่งเช้านะคะ ภาวะนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเจอได้ตั้งแต่ในวัยอนุบาลค่ะ แล้วก็อาจจะเจอเยอะในช่วงวัยประถมนะคะ ก็คือช่วง หกถึงสิบ ปีค่ะ ลักษณะอาการนะคะ ก็คือเด็กก็จะมีลักษณะตื่นขึ้นมานะคะ ร้องไห้โวยวายนะคะ แล้วก็เล่าว่าเขานอนฝันร้ายนะคะ บางคนก็จะมีอาการวิตกกังวลเกี่ยวกับการฝันเนี่ยในช่วงกลางวันร่วมด้วยค่ะ หลายๆ ครั้งเด็กก็อาจจะมีอาการไม่อยากจะเข้านอนนะคะ เพราะกลัวว่าจะฝันร้ายอีก บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมตามมาในช่วงกลางวันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลกระทบของการนอนฝันร้าย แล้วก็ทำให้นอนไม่พอค่ะ มีอาการยุกยิกหงุดหงิดนะคะ อารมณ์ไม่ปกตินะคะ ปัจจัยที่จะกระตุ้นนะคะทำให้เด็กๆนะคะ มีภาวะนี้ได้มากขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็อาจจะต้องดูว่าในช่วงกลางวันนั้น เด็กมีความเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยเกี่ยวกับการนอนค่ะ ทั้งนอนไม่พอนะคะ หรือว่านอนไม่เป็นเวลาค่ะ นอนไม่สม่ำเสมอนะคะ ตรงนี้ก็จะกระตุ้นให้ฝันร้ายในอาการแย่ลงได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการนะคะว่าเราจะมีวิธีการช่วยเหลือเด็กๆที่มีภาวะฝันร้ายได้อย่างไรค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็อาจจะต้องจัดเรื่องการนอนให้เป็นเวลาที่เหมาะสมค่ะ นอนให้เพียงพอแล้วก็นอนเป็นเวลาเดิมในทุกๆวันนะคะ เท่าที่คุณแม่ทำได้ค่ะ คำแนะนำสั้นๆนะคะ ในวัยอนุบาลเนี่ยเด็กๆก็ควรจะนอนนะคะ ให้เพียงพออย่างน้อยนะคะ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันค่ะ สำหรับเด็กในวัยประถมนั้นก็ควรจะนอนอย่างน้อยนะคะ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันค่ะ อันดับต่อมานะคะ ก็อาจจะต้องลองไปดูค่ะว่าในช่วง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลานอนนะคะ เด็กมีดูหรือว่า เอ่อ ไป รับชมอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความน่ากลัวหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นบางทีไปดูรายการอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ก็อาจจะกระตุ้นทำให้เด็กเนี่ยมีภาวะเรื่องของฝันร้ายมากขึ้นได้ค่ะ ก็ต้องไปเลี่ยงส่วนนั้นนะคะ อาจจะมีการอ่านนิทานนะคะ ที่เกี่ยวกับวิธีการจัดการฝันร้ายก็เป็นตัวช่วยอีกอันนึงค่ะ การตอบสนองของพ่อแม่ระหว่างที่เด็กตื่นมาจากฝันร้ายก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะตอบสนองอย่างนุ่มนวลนะคะ ไม่ต้องตกอกตกใจไปพร้อมๆกับเด็กนะคะ แล้วก็อาจจะคุยกับเขาว่า อ๋อ น้องตกใจตื่นเนาะ น้องฝันร้ายเนาะ เออ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะลูก อ่า งั้นเดี๋ยวเรานอนกันต่อนะคะ นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซักไซ้ไล่เลียงนะคะว่าฝันอะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะ ณ ณ ระหว่างที่เขากำลังตื่นกลางดึกอยู่นะคะ แต่อาจจะเลือกช่วงเวลาในวันถัดไปนะคะ ถ้าเขา ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่ก็ค่อยมาคุยกันอีกทีค่ะว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งวิธีการถ้าสมมติว่าเขามีความวิตกกังวลมากนะคะในช่วงกลางวันนะคะก็อาจจะให้เขา วาดรูปออกมานะคะว่าเขาฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะแล้วก็อาจจะค่อย จูนเขานะคะว่าอ๋ออันนี้เป็นฝันร้ายของหนูเนาะที่หนูวาดออกมาอ่าเดี๋ยวเราจะไปเอาฝันร้ายไปทิ้งกันแล้วเนาะเพื่อที่จะทำให้มันหายไปแล้วก็ให้เด็กเอาฝันร้ายที่วาดนั้นเอาไปทิ้งค่ะในบางบ้านก็อาจจะใช้วิธีมีอุปกรณ์นะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นตัวตะข่ายดักฝันนะคะซึ่งถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเป็น dream catcher นะคะก็อาจจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้เด็กเชื่อมโยงว่าอ๋อถ้ามีอุปกรณ์ตรงนี้เขาก็จะนอนหลับฝันดีได้นะคะหรือบางทีการที่คุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนเข้านอนไปจัดที่นอนที่นอนให้เด็กนะคะไปตบหมอนพลิกหมอนแล้วก็บอกเขาว่าอ่ะคุณพ่อคุณแม่ไล่ฝันร้ายให้แล้วนะน้องนอนได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการที่ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยมากขึ้นได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าได้ลองจัดการตามวิธีข้างต้นที่หมอไอซ์แนะนำแล้วเด็กๆยังค่อนข้างมีฝันร้ายที่เป็นบ่อยนะคะลักษณะฝันร้ายรุนแรงนะคะหรือว่าลักษณะ เรื่องราวของการฝันร้ายนั้นเป็นเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆนะคะกรณีนี้อยากจะแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาน้องมาพบกุมารแพทย์เพื่อประเมินเพิ่มเติมค่ะ